TOPS Around The World สวัสดีค่ะ สี่ยอดสาวงามเป็นคำเรียกสตรีที่ได้ชื่อว่างามที่สุดในประวัติศาสตร์จีนโบราณ โดยทั้งสี่มีบทบาทสำคัญที่ทำให้สถานการณ์บ้านเมืองพลิกผัน รวมถึงล่มสลายของอาณาจักรหรือเป็นจุดเปลี่ยนของประวัติศาสตร์ เรามาดูสี่ยอดสาวงามในประวัติศาสตร์จีนกันนะคะ 1. ไซซี มีชีวิตอยู่จริงช่วงศตวรรษที่ 6 ก่อนคริสตกาล ในสมัยพระเจ้าชุนชิว ได้ฉายาว่ามัจฉาจมวารี เนื่องจากในนิทานพื้นบ้านได้เล่าว่า วันหนึ่งไซซีไปฟอกด้ายที่ริมลำธาร เหล่าปลาในลำธารเมื่อเห็นรูปโฉมของนางก็ถึงกับตะลึง ความงามของนางนั้นทำให้ฝูงปลาถึงกับจมลงไปในน้ำโดยไม่รู้ตัว บางตัวถึงกับหมดเรี่ยวหมดแรง ปล่อยให้สายน้ำพัดไปจนชนโขดหิน 2. หวังเจ้าจิ้น มีชีวิตอยู่จริงในช่วงราชวงศ์ฮั่นตะวันตก ได้ฉายาว่าปักษีตกนภา เพราะวันหนึ่งหวังเจ้าจิ้นนั่งอยู่บนหลังม้า เหล่านกที่บินบนอากาศเมื่อเห็นรูปโฉมของนางถึงกับตะลึง ความงามของนางนั้นทำให้ฝูงนกถึงกับร่วงลงพื้นดินโดยไม่รู้ตัว 3. เตียวเซียน มีชีวิตอยู่จริงในยุคสามก๊ก ได้ฉายาว่าจันหลบโฉมสุดา คืนหนึ่งนางได้ไปไหว้พระจันทร์ ดวงจันทร์ได้เห็นรูปโฉมของนางถึงกับตะลึง ความงามของนางนั้นทำให้ดวงจันทร์ถึงกับหลบซ่อนในม่านเมฆโดยไม่รู้ตัว 4. หยางกุ้ยเฟย มีชีวิตอยู่จริงในช่วงราชวงศ์ถัง ได้ฉายาว่ามวลพกาละอายนาง ครั้งหนึ่งนางได้ไปชมทุ่งดอกไม้ ร่างกายของนางมีกลิ่นหอมฟุ้ง เหล่ามวลดอกไม้ที่ปลูกรอบตัวนาง เมื่อได้เห็นรูปโฉมของนางถึงกับตะลึง เพราะความงามของนางนั้นทำให้กลีบดอกไม้หุบลงโดยไม่รู้ตัว คลิปวิดีโอหน้าเราจะมาเจาะลึกความงามสะท้านแผ่นดินของทั้งสี่สาวงามกันนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ